เพจดังเผยเหตุผลทำไมดีเจแมนใบเตยไม่เข้าพบ ดี เอส ไอ พร้อมกัน หลังจากก่อนหน้านี้ทนายส่วนตัวเผยว่าดีเจแมนไม่ได้เดินทางมาด้วยเนื่องจากเอกสารยังรวบรวมไม่ครบจากกรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาใบเตยสุธีวรรณกุญชรเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนพิเศษที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะอาคารบีชั้นแปดไปพร้อมกับนายอมรกุศลทนายความส่วนตัวเพื่อนำเอกสารมาชี้แจงเพิ่มเติมในคดีแชร์ลูกโซ่โฟเล็ก ทรี ดี โดยทนายใบเตยเปิดเผยว่าได้นำหลักฐานมายื่นในประเด็นที่ ดี เอส ไอ สงสัยมามอบให้เช่นเส้นทางการเงินภาพถ่ายต่างๆสามารถตอบข้อสงสัยได้ทั้งหมดส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรตนขอสงวนไว้เป็นสำนวนส่วนตัวเชื่อมั่นในลูกความว่าเป็นผู้บริสุทธิ์หลังจากนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่มีการนัดใบเตยมาอีกเพราะการสอบสวนถือว่ายุติแล้วเว้นแต่จะมีข้อสงสัยเพิ่มเติมสำหรับดีเจแมนไม่ได้เดินทางมาด้วยเนื่องจากยังรวบรวมเอกสารไม่ครบเอกสารเส้นทางการเงินต้องย้อนหลังไปหลายปีจึงทำให้เกิดความล่าช้าหากพร้อมแล้วจะนำมามอบให้อีกครั้งล่าสุดเพจรวบรวมผู้โดนโกงจาก โฟเล็ก ทรี ดี ได้ออกมาเผยสาเหตุที่ดีเจแมนใบเตยไม่มา ดี เอส ไอ พร้อมกันโดยทางเพจดังได้โพสต์ข้อความระบุว่าจากข่าวกรองที่ได้รับมาเหตุผลที่ดีเจแมนกับใบเตยมาไม่พร้อมกันเพราะฤกษ์มงคลที่มาของ ดี เอส ไอ ของทั้งสองไม่ตรงกันเลยต้องแยกกันมาต่อไปเวลาสืบพยานต้องมีการงัดแต้มบุญกับเวลาตกฟากมาสู้คดีอย่างแน่นอนยังไงก็ติดตามกันต่อไปนะคะ